แนะนำเทรนเนอร์ฝึกม้าในเมืองไทย EP 2 ที่แรกว่าไง
สยามเวสเทิร์นครับ
สยามเวสเทิร์นเฮ้ยอันนี้ดูแลโดยพี่มิ้นพี่เต้น
ใช่เป็นสาย reining นะครับ อันนี้ตรงสายเลย
ใช่ไหม อันนี้เรารู้พอจะรู้มาบ้าง
พอจะรู้มา
เราไปแอบดู
ไปแอบส่อง
แต่จริงๆแล้วประวัตินิดนึงคือพี่มิ้นพี่เต้นเนี่ยครับเป็นคนไทยที่ได้ไปเรียนในอเมริกานะครับเรียนกับโปรจิมมี่นะครับที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็นำหลักสูตรนี้กลับมาทำเรื่อง cutting กับ reining ที่บ้านเรานะครับผมว่าน่าจะเป็นสถานที่ขี่เดียวที่เป็นเกี่ยวกับ cutting และ reining ในบ้านเราที่ค่อนข้างจะครบวงจรและมีเครื่องมือทันสมัยสนามที่ได้มาตรฐานนะครับยังไงฝากไว้ด้วยสยามเวสเทิร์นเอ้ยสองว่าไงพี่เสือพีเอ็มชัยนาท
ใช่ครับ พี่เอ็มชัยนาท
อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดลพบุรี
<laughs> ชัยนาท
เกมชัยนาทอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ
เอา
รับขนม้าด้วยแล้วก็
แต่พี่แกเป็นสมาชิก1,800ด้วยปะ
แกน่าจะใช่ครับเป็นสมาชิก 1,800
เป็น แล้วก็ตอนนี้เขารับบริการแล้วพี่เอ็มเนี่ยก็ฝึกม้าสไตล์เกี่ยวกับพวก trail แกสอนขี่ปะ
trail trail ตรงสอนขี่ด้วยครับ
แกมีบริการสอนขี่นะแล้วก็บอกว่าใครอยากเรียนขี่ม้ากับพี่เอ็มชัยนาทก็ได้นะครับในเขตบริเวณภาคกลางตอนบนจังหวัดชัยนาทติดต่อแกได้นะอ้าวต่อมาพี่เป้ม้าทองเฮ้ยรู้จักปะนี่คนดังเลยนะพี่เป้ม้าทอง
พี่เป้ ม้าทอง
ม้าทอง
ม้าทองมิวสิก
ม้าทองมิวสิกพี่เป้ม้าทองเพ้นม้าทองเพ้นนี่ไม่ใช่แค่ว่าเขาฝึกม้าอย่างเดียวพี่เป้เนี่ยเขาขายทั้งอุปกรณ์ขี่ม้าในทางเขตโซนภาคอีสานก็มีพวกอุปกรณ์นำเข้าเหมือนกันแกขายอยู่นะครับแล้วแกรับฝึกไหมรับฝึกด้วยทั้งฝึกม้าที่ตัวเองขี่อยู่แกทำม้าลงแข่งเกี่ยวกับ
ม้าทองเวสเทิร์น การรับฝึกด้วยครับแล้วก็
pole bending พวกบาเรลแกก็ไปร่วมงานแข่งม้าตั้งหลายงานเกี่ยวกับสไตล์ western นะต่อมาพี่ขายพี่
พี่แอมครับ
เฮ้ยคุณรู้จักเขาหรือเปล่า
ไม่
แอมพายุหรือว่าแอมโอเคคอเรลนะครับปัจจุบันแอมเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงสีข้าวเสรีรุ่งอังกฤษของเฮียบอยที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
นี่เขาก็อยู่สาย reining เหมือนกันแล้วก็มีม้าอยู่น่าจะจำนวนหนึ่งผมไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วแต่พี่เนี่ยแอมเคยทำงานเคยอยู่กินที่นี่เป็นพนักงานที่นี่อยู่เดิมถือว่าเป็นเด็กคอกแล้วกันลูกศิษย์ก้นกุฏิกินข้าวบาทที่นี่เลย
เป็นโปรโตเก่า
เป็นโปโตเก่าแต่ปัจจุบันน่าจะไม่รู้ตกว่า
น่าจะโปรแล้ว
ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงไม่พูดไม่ได้
ผมพูดไม่ได้ตอนนี้เขาตึงสุดๆนะ
ตื้อสุดนะครับครูบอล
ครูบอล <laughs> อย่าเรียกเขาครูบอลนะเพราะไม่ชอบต้องครูบอล
ครูบอลฟาร์มหมอปอนะครับแล้วก็อันนี้ก็บริการรับฝึกม้าเหมือนกันที่จริงต้องมาเป็นแพ็คคู่นะกับอีกคนหนึ่งคือพี่เจ้ยหรือครูเจ้ยของเรานะครับครูเจ้ยและครูบอลฟาร์มหมอปอนะครับรับฝึกม้าเฮ้ยเขาจะเป็นสไตล์แบบเหมือนจะอังกฤษนะ dressage แบบ
อังกฤษหน่อยครับเดศาสตร์
on the bit นะโอ้โหแล้วก็จะเป็นครูเอหรือโปรเอ
ต่อไป เอ โปรเอ
โปรเอเมื่อวานเพิ่งมาขี่ม้ากับเราไป
ใช่ครับทำเกือกให้ด้วย
ทำเกือก
เขาบอกว่าทำฟรีด้วยนะ
พี่เอเนี่ยเป็นทั้งช่างทำเกือกนะครับแล้วก็เป็นครูหรือเทรนเนอร์ฝึกสอนขี่ม้าของฟาร์ม The Horses ของคุณปั้นนะครับอยู่ที่เขาใหญ่บ้านเรานี่แหละแต่ทีนี้บอกว่ารับงานหรือเปล่าไม่รู้อีกกรณีหนึ่งคือต้องขออนุญาตคุณปั้น <laughs> ดูเขาจะปล่อยตัวออกมาหรือเปล่าต้องดูงั้น
ใกล้ๆ ใช่ เหมือนกันครับ
อ่ะฝากไว้กับคนสุดท้ายในวันนี้ใครพี่
พี่อิดครับอิสราสังดวง
สั่งดวงเฮ้ยแกยังรับงานอยู่ใช่ไหม
โอ้ยแกรับอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องขอเนี่ยเจ้านายแกเหมือนกัน
อันนี้เขาอยู่ที่ไหนจังหวัดปัจจุบันเขาอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
ปัจจุบันเขาอยู่ทางโซนภาคใต้ครับไม่รู้ว่าไปช่วยรบที่3จังหวัดหรือเปล่า
แต่ว่าเห็นไม่ได้เห็นแกหน้าโปรไฟล์ในเฟซนานแล้วนะแต่แกก็น่าจะยังรับฝึกม้าอยู่
แกรับอยู่ครับแล้วก็
ฝึกม้า
ทำเกิดอยู่โซนภาคใต้นะครับใครมีบริการเรียกใช้ก็เรียกใช้แกได้
เดี๋ยวที่ใช้แกได้เพราะตีเกือกก็ได้ฝึกม้าก็ได้ถ้าอยากดูคลิปสาระน่ารู้อะไรอีกนะครับในอนาคตเผื่อเพื่อนๆอยากให้พวกเราช่วยนำเสนอให้หรือไปหาข้อมูลมาให้นะครับก็สามารถติดต่อมาทาง
ตีเกิดได้ เพจคาวบอยไทยใครก็ได้ทุกช่องทางครับ TikTok YouTube Facebook
โอเค
หรือว่าจะติดต่อมาทางเฟซส่วนตัวบิลลี่ซีเจก็ได้นะครับ
เฮ้ยใช่เปลี่ยนชื่อเฟซแล้ว
เอ้าเหรอโจโอเคคอแล้ว
โอเคเขาแล้ว เฮ้ยคุณโอเคหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ไม่โอเคครับ
โอเคอ่ะยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ